วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเลี้ยงรากให้รากเดินเร็วครับให้ราก แตกรอบลูกนะครับ วิธีทำก็เอามะพร้าวมา แล้วก็ ปลูกกับขุยมะพร้าวผสมกับดินครับจากขุยมะพร้าวให้มากกว่าดินแล้วก็ฝังลงไปให้มิดลูกเลยครับ นี่ฝังลงไปแบบนี้เลยครับใช้เวลาประมาณ2 เดือนเพราะว่า2 เดือนเนี่ยเราก็มาเช็คดูเนี่ยรากก็ได้ประมาณนี้ครับ รากมันจะเดินเร็ว ดินที่ผมใช้เป็นดินทุ่งนะครับ กับขุยมะพร้าว ส่วนผสมครับไอ้ใจขุยมะพร้าวมากกว่าดินครับแล้วคลุกให้เข้าครับ ต่อมาเราก็ยกมะพร้าวขึ้นมาตั้งบนถังแล้วเพื่อจะตัดท้ายออกครับ ตัดให้รอบเลยครับผม นี่มันก็ออกมาแบบนี้ครับ ระวังรากนะครับรากมันอ่อนนี่ครับขนาด2 เดือนเองรากจะออกมาปั่นเต็มท้ายตุ้งมาแล้วครับ ซึ่งเราก็ดับรากครับต่อมาดับรากออกกับรากที่ปั่นๆออกครับเราต้องดับนะครับเพราะสำคัญต้องดับรากรากมันได้เดินลงข้างหลังเร็วขึ้นครับผม ต่อมาเราก็ดับดินให้ปูนขึ้นครับเพื่อจะ ตั้งมะพร้าวลงไปครับนี่ก่อนตั้งดับรากให้ดีนะครับใช้รากที่เส้นยาวเยงลงไปก่อนครับแล้วก็ตั้งลงไปตรงกลางเลยครับผม นี่ครับพอตั้งเสร็จแล้วก็ใช้กุ้ยมะพร้าวปิดครอบๆให้แน่นให้รอบเลยนะครับอีกทีครับผม เนี่ยเสร็จแล้วมันก็ได้ประมาณนี้ครับผม นี่ครับนี่ครับผมส่วนมากผมยกแบบนี้มันเลยครับแต่ว่าเนี่ย นี่คือเสร็จแล้ว